ฮือฮา ทุกครั้งที่พิธีกรรุ่นใหญ่ดีกรีผู้บริหารปัญญานิรันดร์กุล หรือเสี่ยตาอัปเดตภาพถ่ายบรรยากาศ การใช้ชีวิตประจำวันลงบนโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กก็มักจะได้รับการตอบรับที่ดีจากแฟนคลับอยู่เสมอ เช่นเดียวกันกับโพสต์ที่ถูกแชร์ผ่าน อินสตาแกรม พี เอช เอ เอ็น วาย เอ เอ็น ไอ ซึ่งเผยให้เห็นอีกหนึ่งโมเมนต์แห่งความสุขที่ถึงแม้จะดูเรียบง่ายแต่ว่าดีต่อหัวใจและความรู้สึกอย่างที่สุด โดยโพสต์ดังกล่าวที่เสี่ยตานำมาแชร์ให้แฟนๆได้ชื่นชมกันนั้น เป็นภาพถ่ายของดอกบัวแฝดสีสันสวยงามที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติภายในบ่อบัวของบ้าน พร้อมกันนั้นเสี่ยตายังได้แนบข้อความสอบถามข้อมูลจากผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับดอกบัวลักษณะนี้มากับแคปชั่นใต้ภาพด้วยว่า ดอกบัวแฝดครับที่บ่อบัวที่บ้านมีสองดอกบัวแฝด ในหนึ่งก้านดอกบัวครับเขาว่ากันว่าเกิดขึ้นได้ยากมาก แล้วก็มีถึงสองก้านดอกแฝดครับสองแฝดคู่กันเลยจะรอดูว่าเมื่อดอกบัวแฝดบานแล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปครับ ใครมีข้อมูลขอความรู้ด้วยครับ